ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะซื้อหูฟังหน้าตาดี <laughs> หูฟังอะไรก็ไม่รู้ครับเพื่อน คือว่ามันเอ่อดีไซน์มามาสวยมากเลยอ่ะ ผมสนใจ ผมอยากจะซื้อด้วย อันนี้ มันผมสนผมสนใจมันดีไซน์มาดีครับผม นี่นะที่มีหน้าตาไม่เหมือนใครเลยครับผม แล้วตามแต่ผม ได้ยิน แล้วก็เห็นคลิปวิดีโอเขารีวิว เอ่อหูฟังนี้มานะ คือว่าเขาบอกว่ามีคุณภาพดีมาก คือว่าเสียงก็ดี แล้วก็ลดเสียงรบกวนข้างๆได้ดี แล้วก็ เอ่อมี มีมีแอปมีแอปเป็นเป็นแอปเอ่อ ใช้งานกับเอ่อหูฟังนี้ด้วยนะครับผม คือตอนเวลาเราตั้งค่าอะไรอ่ะเราเราต้องไปเข้าเข้าในแอปนั้นแล้วก็ตั้งค่าในแอปนั้นเราชอบเสียงแบบไหน เสียงแบบร็อกเสียงแบบดีๆแค่ไหน แล้วแต่เราเลือกอ่ะเรากดฟังไปก่อนแล้วก็เราชอบเสียงแบบไหนเราก็กดเอาแบบนั้นเลย แล้วก็ ตั้งค่าตอนเวลาเราพูดคุยอะไรที่ไม่ให้เสียงข้างนอกออกไป เอ่อออกไปถึงที่คนที่รับสายเราอ่ะไม่ให้มีเสียงรบกวนข้างๆอ่ะเราก็ต้องตั้งค่าอยู่ในแอปนั้นได้ด้วย มันเจ๋งมากๆเลยอ่ะผมเคยแต่ เอ่อ ฟังหูฟังแบบหลักร้อยคือไม่มีการตั้งค่าอะไรมากมายหรอกแต่ตอนนี้ผมลองมาใช้หูฟังหลักพันกันดูมัน มีเอ่อ มีคุณภาพแบบไหน ถูกใจที่ตามที่เราชอบไหม แล้วก็มันเหมือนที่เขารีวิวให้ดูหรือไม่ครับผม อันนี้คือเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็เพื่อนๆต้องดูอยู่ในหน้าปกเอง แล้วก็เพื่อนๆอยากดูรายละเอียดรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็ต้องเขียนชื่อนั้นอยู่ในปาหน้าปกนั้นนะเขียนไปแล้วก็เขียนไปแล้ว หูฟังนำหน้าไปด้วย แล้วก็มีคนรีวิวเยอะเลยอยู่ใน YouTube อ่ะแล้วก็เขาพูดใครรายละเอียดว่าว่าเราว่าเรามาไม่ไม่ผมไม่ได้ มารีวิวหูฟังนี้นะแค่มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ทราบได้รู้แค่นั้นเองคือว่าเออผม ซื้อ หูฟังนี้มามาการใช้งานเองที่นั่นคือไม่ได้มาเอามาอะไรรีวิวอะไรหรอก แล้วก็เป็นราคาที่ แพงสำหรับผมอ่ะแพงสำหรับผมเพราะว่าผมตั้งแต่ซื้อหูฟังมาผมไม่ไม่เคยซื้อหูฟังราคาหลักพันเลยนะครับผม นี้ หูฟังนี้ผมซื้อมาราคาสามพันนะครับผมสามพันคือคือว่าแพงนะถ้าเทียบกับหูฟังที่ผมใช้มาหลักร้อย <coughs> แต่ มันเห็นความสนใจมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมที่ก่อนผมผมไม่ได้คิดว่าโอ้แค่หูฟังทำไมไปต้องซื้ออะไรราคาแพงอะไรแค่ซื้อหลักร้อยก็ฟังได้แล้ว แต่มันไม่แต่เราอยากลองอยากลองแบบหูฟังมีคุณภาพดีมันดียังไง ก็เลยลองเอามา ซื้อมาใช้งานดูครับผมเอ่ออีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ทำให้เราดึงใจให้เราอยากจะซื้อเลยอ่ะเพราะว่ามันดีไซน์มาแปลก <laughs> ดูที่หน้าตามันมันแปลกมากเลยอ่ะแปลก แปลกจากหูฟังทั่วๆไปนะครับผม อย่างนั้น คือเอามาลองใช้ดูแล้วก็ฟังดูมันถูกใจเราไหม แล้วตามที่เขารีวิวมาเขาบอกว่ามันเสียงชัดเจนมากเลยแบบนี้นะแล้วก็พูดคุยอะไรก็ เสียงรบกวนอะไรตัดตัดออกหมดเลยเพราะว่าเขามี เอ ไอ อะไรบางก็ไม่รู้นะเขามี คือราคานี้แล้วคือว่ามันดีแล้วอ่ะเขามีโปรแกรมอะไรหลายอย่างเยอะ การตั้งค่าอะไรหลายอย่างเยอะอยู่นั้น แล้ว คุณภาพในการ ใช้งานก็ยาวนานด้วยนะครับผม ชาร์จแบตหนึ่งครั้งเรา ก็ฟังได้ประมาณแปดชั่วโมงเลยอ่ะ มันต่างกับหูฟังที่ผมใช้มาก่อน ถ้าโทรศัพท์ผมใช้อ่าหูฟังผมใช้มาก่อนก็ สี่ชั่วโมงสูงสุดแล้วอ่ะอืมสี่ชั่วโมงนี่ก็สูงสุดแล้วในการเอ่อ เอ่อการใช้ทั้งวันนี่แหละเอ่อหูฟังนี่แหละ แล้วก็ที่ชาร์จ นี่แหละเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ที่ที่ใส่ที่ที่ชาร์จนี่นะที่ที่ชาร์จหูฟังนี่แหละ ก็รวมทั้งหมดประมาณสามสิบสองมั้ง สามสิบสามสามสิบสองชั่วโมงหรือยังไงเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวดูดูดูหน้าปกก่อน น่าจะเออเขาบอกว่าเออ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสองชั่วโมงรวมตั้งเอ่อที่ชาร์จหูฟังนี่แหละ คือมันดีมากเลยอ่ะมันได้ยาวนานเราชาร์จทีเดียวเราไปถ้าอยากไปนอกบ้านก็ไปได้สบายเลยไม่ต้อง เตรียมอุปกรณ์ไปชาร์จอะไรมากมายหรอก คือมันดีมากๆ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงคิดจะอยากจะ ซื้อลองดูไหมอันนี้ผมซื้อจาก Lazada นะครับผมคือว่า จริงๆแล้วถ้าเราเรารอสองสามวันอีกสองสามวันมันมันถูกวันที่สิบเดือนสิบอ่ะใช่ไหมแต่เราซื้อก่อนเราซื้อตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หก ก็เลยเขาไม่มีการลดราคาอะไรหรอกแต่แต่ผมคิดว่าถ้าถ้าถ้าเราก็ลดไม่เยอะนะ อันนี้ คือว่าน่าจะเพิ่งออกมาใหม่ปีนี้แหละมั้ง ผม ผมไม่ค่อยได้ทราบว่าผมไม่ได้ดูสนใจเรื่องเขาออกมากี่ปีแล้วผมไม่รู้นะแต่มัน พอดีพอดีผม search ไปดูหูฟังที่มีคุณภาพดีอยู่ใน YouTube ก็เลยเข้ารีวิวรุ่นนี้มาผมก็ซื้อเลยอย่างนี้อ่ะผมไม่ได้เตรียมตัวจะซื้อรุ่นนี้หรอก แล้วก็ เขามันสวยถูกใจผมด้วยนะเพราะว่ามันดีไซน์ดีแปลก <coughs> แล้วยังไงเพื่อนๆจะชอบเอ่อหูฟังนี้ไหมหรือยังไงก็เพื่อนๆเข้ามันมาได้นะแล้วก็เพื่อนๆบางคนก็เคยใช้แล้วก็ก็ช่วยแนะนำไปด้วยนะทั้งมันดีแค่ไหนอะไรยังไงมันดีจริงหรือไม่ไม่ดีจริงยังไงก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม <coughs> เกี่ยวกับหูฟังนี้เพื่อนๆก็ search อยู่ใน YouTube ได้เลยนะครับผมก็ผมไม่รู้จะชื่ออะไรนะผมไม่ได้บอกชื่อแต่เพื่อนๆก็ดูใน ชื่อคลิปวิดีโอแล้วกันแล้วก็เอาไป search อยู่ใน YouTube ก็มีคนที่เขารีวิว บอกรายละเอียดเยอะกว่าเรานะครับผม ตอนเวลาเขาส่งมาโอ้ย เออมันหนักมากเลยอะกล่องมันหนักอะอ้าวผมผิดว่ะเฮ้ยมันไม่ใช่หูฟังทำไมมันหนักจังอะเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันรวมทั้งหมดรวมทั้งหูฟังด้วยแล้วก็อุปกรณ์มีสายชาร์จแล้วก็มีหนังสือคู่มืออะไรนี่นะทำให้มันกล่องนั้นมันหนัก <laughs> ผมผิดว่าหนักขนาดนี้เหมือนโทรศัพท์แล้วมั้งเราไม่ได้สั่งซื้อโทรศัพท์มานะโอเคทีนี้ก็จบแล้วนะครับ